ท่านผู้ชมวันนี้เรามาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ มาหาน้องมิมี่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็มาหาน้องมิมี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็หลายคนบอกว่า เอ่อทำไมปิดเสียงนะคะ วันนี้จะไม่ปิดเสียงนะคะ ก็เลย มาหาน้องอีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อใครที่อยากจะฟังน้องเล่า ความฝันเต็มๆอีกรอบหนึ่ง ไม่รบกวนเนาะ
ห้า
เอาอีกรอบหนึ่งนะคะ
สี่ เป็นหน่วยสถิติ
เอาใหญ่
สองสี่สองหกแล้วก็สี่หก ถ้าไปจับคู่เอามันก็จะเป็นสองสี่หก แล้วทีเนี้ยก็คือเหมือนเหมือนเราเราฝันด้วย ฝันว่าเอ่อมีคนมาบ้าน มีคนมาบ้าน แล้วทีเนี้ย หน้าท่านนี่เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นยังไงอะลูก
หน้าเหมือน ท่านแม่รอเก้าอ่ะ น่าจะประมาณนั้นเลย
เหรอคะ
น่าจะเหมือนแม่รอเก้าเลย แต่ในทีเนี้ยก็คือแต่งตัวเหมือนคนปกติเหมือนสามัญชนปกติ
อ๋อ
แต่ว่าในฝันน่ะ ท่านน่ะมานั่งอยู่หน้าประตูบ้าน
ค่ะ
เราก็เลยรีบวิ่งไปรับต้อนรับท่าน
อืม ค่ะ
ก็วิ่งด้วยความแบบก็กลัวก็กลัวอย่างเงี้ย ไม่รู้กลัวใช้คำไม่ถูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่เคยฝันอย่างเงี้ยมาก่อนเลย
เราก็เป็นสามัญชนเนาะลูกเนาะ
ใช่เราไม่เคยฝันอย่างเงี้ย
ค่ะ
กับเจ้าใหญ่นายใหญ่อย่างเงี้ยเราไม่เคยฝันเลย อันเนี้ยครั้งแรกในชีวิตที่เคยฝัน
ค่ะ
ทีเนี้ยหนูก็มอบกล่องแบบประมาณเนี้ยให้ กล่องนั้นน่ะมันจะเป็นจะทองก็ไม่ทองจะชมพูก็ไม่ชมพูมันจะประมาณเนี้ย
เป็น
แต่ไม่รู้หรอกว่าเราเอาอะไรให้
เป็นกล่องเหรอ
ใช่เป็นกล่องประมาณเนี้ย
สีอะไรอะคะ
มันจะอมเป็นมันจะเหมือนจะทองก็ไม่ทองอย่างเงี้ย มันจะสีประมาณเนี้ยแต่จะออกแบบชมพูชมพูอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เรียกสีไม่ถูกสีพิงค์หรอเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
อืม ค่ะ
เราก็เลยมอบให้ท่าน
ค่ะ
ทีเนี้ยท่านบอกว่ามาเยี่ยมประชาชนคิดถึงประชาชนไอ้เราก็โอ้ย ในฝันมันแบบมันปลื้มอ่ะ
เหมือนเรามีบุญมากเลยนะท่านมาเยี่ยม
ปลื้มปลื้มหนูก็เลยเอาลงเฟซถามว่าฝันอย่างเงี้ยมันดีไหมมันแปลว่ายังไง
ถึง ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าคิดไหมเราก็ไม่ได้คิดอยู่แล้ว
อืม ใช่ไหม
เราไม่ได้เอาเจ้าใหญ่เจ้าโตมานั่งคิดเล่นอย่างเงี้ยเราก็เลยเออทำไมฝันเขาดีแล้วฝันมันฝันดีมาก
ค่ะ โอ้ยถือว่าฝันดีนะมิมี่
ฝันดีมาก
ก็
คอมเมนต์ในเฟซเขาพูดว่าไง
ส่วนมากเขาบอกว่าไม่บ้านเล็กที่บ้าน ก็น่าจะอายุของท่านหรือเปล่า ท่านอาจจะมาเหมือนให้ปลดหนี้ปลดสินหรือเปล่า อายุท่านก็เห็นเขาบอกว่าแปดสิบเก้า
เลขที่บ้านเหรอมิมี่
อายุท่าน
บ้านเลขเลขที่บ้านน้องก็จะเป็นสองห้าแปดทับสอง
สองห้าแปดทับสอง
ใช่ แล้วมันจังหวะเข้าเข้าเลขสองที่หนูชอบ
ค่ะ
อาจจะแต่ว่าเลขท่านอาจจะให้หวยสามตัวก็ได้
ชอบ
สองห้าแปด
<laughs> ค่ะ สองห้าแปดนะคะเป็นบ้านเลขที่
ใช่แต่ท่านไม่เข้าบ้านนะท่านไม่ได้เข้ามาในบ้านเลย
ใช่ไหม อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ท่านอยู่นั่งอยู่หน้าประตูใช่
ตรงหน้าประตูเลยใช่ไหม
ใช่ ไอ้เราก็รีบคลานเข่าเข้าไป ทำไมท่านแม่มานั่งตรงนี้ทำไมไม่แบบขึ้นมานั่งข้างบน
ค่ะ
ท่านก็บอกไม่เป็นไรมาเยี่ยมเฉยๆคิดถึงประชาชนเราก็โอ้
อืม แสดงว่าหนูจะมีโชคนะแม่ว่า
ฝันแบบ ไม่เคยฝันอย่างเงี้ยเอาจริงๆไม่เคยฝันเลย
จะได้โชคใหญ่หรือเปล่าน้องมิมี่
แม่ แม่ว่าหนูฝันดีอ่ะ
ไม่เคยฝันอย่างเงี้ยไม่เคยแล้วฝันเป็นเรื่องเป็นราวฝันแบบอุ้ยได้ใกล้ชิดสนิทสนมขนาดอุ้ย
ค่ะ
ไม่รู้แหละเป็นบุญ
ถือว่าเป็นบุญเนาะ
เป็นบุญมาก เป็นบุญสุด
คนในเฟซอะเขาว่าไงมั่งอะคะเขาตีความฝันช่วยไหมว่าเออเป็นตัวไหนอะไรเงี้ย
ๆที่หนูลงไปหนูไม่ได้ตีเป็นความเป็นตัวเลขหนูแค่ถามว่ามันฝันเกี่ยวอย่างเงี้ยฝันเกี่ยว เกี่ยวกับเรื่องราวอย่างเงี้ยเจ้าใหญ่เจ้าโตเนี่ย
ค่ะ
มันความฝันเนี่ยตีให้หนูหน่อย
ค่ะ
มันหมายความว่ายังไง
ค่ะ
เราก็เลย ตีความฝันให้หนูหน่อยนะฝันถึง ราชินีรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ถามว่ารักไหมก็รักทุกคนแหละทุกคนก็ต้องรักหนูก็เลยตีความฝันให้หนูหน่อยใครตีได้เขาก็บอกว่าน่าจะออกอายุแม่หลวงหรือเปล่าอายุแปดสิบเก้า
ค่ะ ค่ะ อายุแม่หลวง แปดเก้าใช่ไหม
ใช่อายุแม่หลวงหรือเปล่า
บ้านเลขที่ของมิมี่เท่าไหร่นะ
คะ
บ้านเลขที่ของมิมี่
บ้านเลขที่หนูว่าสองห้าแปดทับสอง
สองห้าแปดทับสองท่านผู้ชม
ตัดทับออกไปเลยก็ได้ทับสองอ่ะเป็นสองห้าแปดได้เฉยๆก็ได้
สองห้าแปดเนาะ
ใช่เพราะว่าสองก็หน้าก็หลังอยู่แล้ว
สองห้าแปด
ค่ะ
ท่านผู้ชมน้องมิมี่
ก็จะเป็นสองห้าแปด
บ้านเลขที่สองห้าแปด
โอเค
ใช่ ถามว่าชอบไหมก็ชอบอยู่นะ
อันนี้ก็เป็นความฝันนะคะท่านผู้ชม
ชอบอยู่นะ แล้วก็หนูก็ มันมีตำราโบราณหนูก็เลยเข้าไปดูในตำราโบราณเขาบอกว่าฝันเห็นกษัตริย์หรือนายใหญ่นายโตมาหา
ว่า อือฮึ
มาหามาทับอะไรประมาณเนี้ย
อืมตำราว่าไงมั่ง
ก็จะมีหวยแปดเก้า
แปดเก้า
มีห้าเก้า
ห้าเก้า
แค่นี้เอง
แปดเก้าน่าจะมาแรงนะแม่ว่า
เนี่ยก็เลยกลายเป็นแบบ นะ
แม่ว่าแปดเก้าน่าแบบ
ตรงกับอายุท่านพอดี
ใช่ใช่ใช่
ตรงกับอายุท่านพอดีหวยแปดเก้า
ค่ะ
ก็เลย น่ะวันนี้ท่านอาจจะ ปลดหนี้ปลดสินประชาให้ประชาชนหรือเปล่า
อ่า ค่ะนะคะ
บางทีแบบเราอาจจะรักด้วยแหละเราก็เลยเก็บไปฝัน
ค่ะ ค่ะ
ใครจะไม่รักเนาะ
เนาะ
รักทุกคนแหละ
ก็เป็นความฝันของน้องมิมี่เนาะ
ใช่ค่ะเราเป็นความฝัน
ท่านผู้ชมก็สำหรับใคร
ถ้าใครชอบตัวไหนก็คือเล่นตัวนั้นแหละแต่ถามว่าสถิติอันนี้คือหวยสถิติไม่เกี่ยวกับความฝัน
จ้ะ
หนูก็ได้สองสี่ สองหก ถ้ามาจับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นสี่หก
สองสี่สี่หก
ใช่ก็พูดง่ายๆก็คือสองสี่หก
สองสี่สองหกแล้วก็สี่หก
ใช่จับคู่เลยสองสี่หก เป็นเลขเลขคู่
มีเลข เลขเด่นก็สองสี่หกแล้วก็จับคู่เอาเลย
สองสี่ ใช่ ถามว่าหนูชอบตัวไหนสุดก็จะเป็นสองสี่กับสองหก สี่หกก็ก็มีอยู่แต่ว่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันออกเจ็ดไปเยอะแล้วมันก็คงจะไม่ลดหรอกแต้มสองแต้มอะไรประมาณนี้
สองสี่สองหก
ใช่ ก็เลยชอบสองสี่กับสองหก
สองสี่สองหกแล้วก็สี่หกเนาะลูกเนาะ
แล้วก็แปดเก้านี่แหละ
แล้วก็แปดเก้านะคะ
เลขแม่เรานี่แหละใช่
ค่ะ
งวดนี้อาจจะเล่นแค่สามตัวนี้
อ๋อใช่ไหม
อาจจะเล่นแค่สามตัวนี้
ได้มีการไหนเสี่ยงโชคไว้หรือยังอะลูก
ยัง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 เพราะหวยตัวนี้
เหรอ
ต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นหวยที่จะดังอยู่แล้วเกลี้ยงแผงอยู่แล้วหลักแปดหลักเก้าเนี่ย
ใช่ไหม แปดเก้าแม่ว่ามันดังนะ
เพราะฉะนั้นหนูก็กะว่า ได้เท่าไหร่ก็คือแค่นั้น
อื
คิดซะว่าบุญเราได้แค่นี้เหมือนเจ็ดห้างวดที่แล้วเหรอได้ห้าสิบ
ม เนาะ เหรอ <laughs>
ก็เลยไม่ลงเฟซดีกว่าอายคนถูกแค่ห้าสิบบาทบ้าบอ
จ้ะ นะ
ปกติหนูต้องซื้อเป็นร้อยร้อยคูณร้อยพันคูณพัน
แต่ แต่ที่เราลงให้ท่านผู้ชมดูก็คือหมายความว่าตัวเลขมันถูกนะคะแต่ว่ามากน้อยแค่ไหนน้อยก็ถือว่าถือว่ายังถูกเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ว่าเรา
เรา
ค่ะ
ถ้าคนตามจริงๆอาจจะรู้ว่างวดก่อนหนูตามเยอะ
อืม
ห้าเจ็ดเจ็ดห้ามันเป็นทะเบียนรถที่สายพานไปขาดที่ตอนถูกไปสั่งของ
อืม จ้ะ จ้ะ
แล้วงวดก่อนยอมรับว่าเล่นหนักมากเจ็ดห้าห้าเจ็ดหนักที่สุด
อือฮึ
ดันมาเข้างวดนี้แต่งวดนี้ก็มีเลขสำรองให้
ตามแต่ไม่ได้เอาเยอะ
ก็ตามแต่ไม่ได้เอาเยอะเราไปหนักเจ็ดสี่
เอาเสียดาย นะคะ
มันก็กลายเป็นหวยดังแล้วมันกลายเป็นแบบ
อ่าฮะ
หลายๆอย่างสำนักไหนก็ให้เหมือนกันเจ็ดสี่เอาพูดตรงๆเจ็ดสี่ห้าแปดสำนักไหนก็ให้
จ้ะ จ้ะ อ่า
แต่มันเป็นเลขความฝันของเราก็คือยืนสี่นั่นแหละยืนมันก็เป็นหกสี่เจ็ดสี่แต่หกคงจะไม่มาหรอกเพราะหกกับเก้าตัวเดียวกันอย่างเงี้ยเราก็เลยเจ็ดเจ็ดสี่ละกัน
อืม
ก็เลยชอบเป็นพิเศษ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเลขสถิติของน้องมิมี่ก็เป็นสองหก
สอง
สองสี่
สองสี่หก
สองสี่สองหก
สี่หกนะครับสองสี่สองหกและสี่หกนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นเลขความฝันของน้องมิมี่ก็เป็นเลข
แปดเก้า
แปดเก้ากับห้าเก้า
แปดเก้า
แปดเก้ากับห้าเก้า
เก้าหรือเอาสามตัวก็แปด
ถ้าเป็นเลขสามตัวก็จะเป็นแปดแปดเก้าถ้าดูในตำรานะ
เลขเด่นของน้องมิมี่นะคะก็
ถ้าดูในตำรานะไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนูตีเองนะ
วันนี้นะคะเป็นวันที่
มีตำราอยู่แล้ว
วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองนะคะที่มาหาน้องมิมี่นะคะ
แปดแปดเก้าใช่แปดแปดเก้า
ก็เป็นตัวเลขล่าสุด
ผู้ชมน้องมิมี่บอกว่านะครับในนั่นในตำราว่า
ตัวเลขล่าสุด ก็ เลขเด่นนะคะเลขสถิติที่น้องบอกวันนี้มีเลขสอง
ความฝัน แต่ในตำราก็จะเป็นแปดแปดเก้า
ถ้าเป็นหวยสามตัวสรุปให้เลยก็คือสอง
เลขสี่เลขหก
สองห้าแปด
นะคะ
ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับ
บ้านเลขที่ กับแปดแปดเก้าเลขแม่หลวง
ส่วนตัวเลขที่น้องชอบนะคะ ก็สองสี่
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
สองห้าแปด
สองหกแล้วก็หกสี่
บ้านเลขที่ของน้องมิมี่ก็สองห้าแปดนะครับท่านผู้ชม
นะคะส่วนความฝันที่น้องตี
อย่าเล่นเยอะนะคะเหมือนเดิมเตือนเตือนทุกคลิปว่าอย่าอย่าเล่นเยอะ
บ้านเลขที่ก็สอง ห้าแปด
ถ้าใครเล่นเยอะมันไม่ค่อยถูก
สองห้าแปดแล้วก็เลขความฝันก็
เอาพอประมาณ
เอาเงินล้านเลยนะ
แปดเก้าแปดเก้าแปดห้าใช่ไหมลูก
ช่วงเนี้ยเหมือนที่หนูบอกอะหวยมันไม่ล็อกหวยช่วงเนี้ยมันจะเพี้ยน
เนาะ
แล้วหวยอะ
ความฝันนี่แปดเก้ากับแปดห้าใช่ไหมลูก
แปดเก้ากับเก้าห้า
อ๋อแปดเก้ากับเก้าห้าค่ะพูดผิดท่านผู้ชมแปดเก้ากับเก้าห้านะคะ
อันนี้เลขแม่หลวงนะเลขแม่หลวง
ค่ะเลข ความฝันที่ฝันเห็นแม่หลวงนะคะท่านผู้ช่ม
ใช แปดเก้ากับกับห้าเก้าเก้าห้านั่นแหละ
อ่ะ ใครเข้ามานะคะ ก็ถ้าชอบเป็นแนวทางนะคะ ชอบน้องมีมี่ชอบเจ๊ตังคนภูไทยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใครชอบก็ซื้อนะคะใครไม่ชอบก็คือผ่านเด้อ
เออ ใช่ค่ะแมน
อันนี้คือตั้งใจให้ไม่ได้หวังผล
ค่ะ
อย่าว่ากันนะ
ค่ะ เดี๋ยวว่ากันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
จะหาว่าโอ๊ยไม่เข้ามันก็เป็นไปได้ที่หวยไม่เข้า
เราเล่าสู่ฟังเนาะลูกเนาะ
ใช่
เล่าสู่กันฟังค่ะท่านผู้ชม
สอง สี่ในล้านสี่เปอร์เซ็นในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็น
ค่ะ
เข้าทุกกวดเกือบจะทุกงวดเนี่ยถือว่าหนูโอเคที่สุดแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยพยายามพยายามไม่ไม่ฟังสื่อที่เขาด่าไม่ฟังอันเนี้ยพยายามตั้งสติแล้วทำให้คือทำจริงๆอ่ะอยากทำจริงๆอ่ะ
ค่ะ ทำด้วยใจนะลูกนะขอบคุณมากค่ะ
ใช่เราไม่ได้หวัง ถ้าคนติดตามใหม่อ่ะไป
ขอบคุณ
add เฟซได้เลยต้นตาลผลไม้สดปั่น
บางคนหาไม่เจอนะลูกเนาะ
แล้ว แล้วไปพิมพ์หน้าหน้าเพจได้เลยว่า
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนหนูเปลี่ยนแล้วนะหน้าโลโก้หนูอ่ะ
อันนั้นเป็นรูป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 หน้าตัวเองแม่เดี๋ยววันนี้มันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติ
เปลี่ยนละ ค่ะ
มันอยู่ได้เจ็ดวัน
เปลี่ยนจากแก้วน้ำเป็นรูปของอ่าเป็นรูปการ์ตูนใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแล้วค่ะแม่
อ๋อ
มันอยู่ได้เจ็ดวัน
อ๋อค่ะนะคะน้องเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
พวกนี้มันเป็นสติกเกอร์
เป็นสติกเกอร์เปลี่ยนเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
แต่ชื่อเดิมค่ะต้นตาลผลไม้สดปั่น
บางคนก็หาไม่เจอก็เดี๋ยว ดูดูดีๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าหลายคนก็เจอแล้วเขาก็มีโชคกับน้องเยอะอยู่นะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครเข้ามานะคะ ก็ถ้าเจ๊ตังมาติดตามน้องไม่ทันก็ติดตามที่
ท่านผู้ชมก็ แนวทางที่น้อง
เฟซบุ๊กของน้องมิมี่ได้นะคะเพราะว่าน้องเขาบอกว่าให้ด้วยใจให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ให้ตัวเลขนำโชคกับท่านผู้ชม ในงวดวันที่หนึ่ง
จริงใจให้เนาะลูกเนาะ
ตุลาคมนะครับท่านผู้ชม
จริงใจให้
ไม่ขอเลยค่ะหนูไม่ขอเลย
น้องมิมี่บอกไม่ขออะไร
ไม่ได้ขออะไรนะคะ
ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้
ไม่ขอ
ขออย่างเดียว แม่ขอนะลูก ขอกดไลค์กดแชร์
หนูขออย่างเดียว ขออย่าด่า ขออย่างเดียวคือขออย่าด่ากันแค่นั้นเอง
ขอกดไลค์กดแชร์
ท่านผู้ชมก็เอาเป็นแนวทางนะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็เข้าเฟซเนี่ยเข้าฟรี ฟร
ค่ะ
ี
บอกชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างฟรีไม่มีเสียเงิน
ว่าเป็นเลขอะไรกันนะครับท่านผู้ชม
ตัวเลขนำโชคก็ให้ฟรีแนวทางให้ฟ่รีหมด
ใช นอกจากแบบเออคุณถูกเยอะๆแล้วแบบ
ลืมกดไลค์ ครับ
อยากจะถวายนู่นนี่นั่นให้พระพิฆเนศเอาค่อยว่ากันอีกทีหลังไม
ค่ะค่ะ
แต่อันนี้เราจะไม่ขอแล้วแต่ศรัทธา
นะคะ
ท่านผู้ชมได้ฟังคลิปนี้ก็อย่าลืม
ของคุณเอง
ผู้ชมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องมิมี่สู้ๆด้วยนะคะ ก็ ฝากทุกท่านด้วยใครเข้ามานะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ น้องก็ขายน้ำปั่นอยู่ตรง อยู่ตรงซอยเขาเรียกว่าซอยอะไรนะลูก
อันนี้เขาจะเรียกว่าซอยต้นตาล
ซอยต้นตาลนะคะ ท่านผู้ชม
หลังธนาคารกรุงไทยอะค่ะหลังตลาดนั้นวันอาทิตย์
ซอย เอ่อสำหรับใครที่อยู่สมเด็จก็จะรู้นะคะ ซอยต้นตาลหลังธนาคารกรุงไทยนะคะ ตรงนี้นะคะก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนน้องเขาด้วยนะคะ แต่ก็หลายคนนะคะที่ดูคลิปเจ๊ตังแล้วก็รู้เลยก็มาอุดหนุนน้องเขาตลอดนะคะ ท่านผู้ชม ก็จะมี หลายอย่าง อันนี้ของยังน้องเขายังวางไม่หมดทุกอย่างนะคะ เจ๊ตังมาเช้าเกินไปนะเนี่ย นะคะ
ไม่เช้ แม่
เมื่อเช้าเหรอ
มาของมาถึงปุ๊บลูกค้าก็สั่งสั่งเราก็เลยกลาย
ท่านผู้ชม
อ๋
แบบเรียงไปขายไป
นี่เป็นบรรยากาศของ
อ
ทำไป
ใช่ไหมคะ
ร้านของน้องมิมี่นะครับท่านผู้ชม
ก็ผลไม้มันต้องเช็ดก่อนมันต้องเช็ดมันต้องวางมันสะอาดอะไรเสียอะไรช้ำมันต้องคัด
ค่ะ ค่ะ คัดคัดใช่ไหมลูก
เดี๋ยวแอดก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ
ตัวโชว์มันไม่โอเคมันก็ไม่น่ากินแหละ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นตัวตัวโชว์ต้องอร่อยต้องน่ากินที่สุด
ตัวโชว์ต้องสวยต้องแบบดูแล้วน่ากิน
ใช่
ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจ
ต้องสดสด ต้องสดสดใช่ไหมเออ
แล้วไม่เคยสร้างภาพนะ
อย่าลืม
ค่ะ
พอเรา
ติดตามในช่อง
เรากับแม่ตังนี่ก็เห็นกันมานานมาก
เรื่องเล่าข่าวสาวผู้ไทยด้วย
ค่ะ
ก็จะลงอย่างเงี้ยตลอด
นะครับแอดมินจะลงในช่อง
ค่ะใช่
ไม่เคยว่าโอ๊ย
เรื่องเล่าข่าวสาวผู้ไทย
จะมาทำคลิปแล้วลง
แมน
สร้างภาพหรือเปล่า
ช่อง
ให้เราก็แบบเป็นตัวของเราอย่างนี้อยู่แล้ว
ขาย อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่ได้สร้างภาพเราก็เป็นตัวของตัวเองค่ะท่านผู้ชม ใครเข้ามา ใครเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ค่ะน้องทำงานทุกวันค่ะท่านผู้ชมไม่ได้ว่างเลยแต่ละวันนี่ดีนะเนี่ยแบบว่าคนไม่อยู่เยอะนี่ แต่ว่าเขามีออเดอร์อยู่นะ แต่เจ๊ตังก็
วันนี้วันนี้ไม่ได้อบขนม
นะลูก
เพราะว่าต้องเตรียมแป้งไว้สำหรับเย็นนี้
ใช่ไหมเตรียมไว้ก่อนใช่ไหม
เพราะว่าแป้งมันจะไม่พอเพราะมันมีที่ออเดอร์พรุ่งนี้วันนี้ก็เลยไม่รับออเดอร์เลย
อ๋อ อืมนะคะ ขอให้แฟนคลับที่เข้ามานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าไม่ชอบให้ผ่านนะลูกนะ
ใช่ค่ะยี่สิบบาท
ค่ะยี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชมน้ำส้มนะคะ
ส้มแท้
ลูกเอ้ยส้มใส่กี่ลูกเนี่ยยี่สิบบาทใส่ตั้งเยอะเลยนะ
เจ็ดลูก
อู้
มาตรฐานคือเจ็ดลูกถ้าน้ำไม่มีก็ต้องลด
มาตรฐานค่ะลูกอืม ค่ะ โอ้นะคะท่านผู้ชม
ก็ต้องเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆสิบบาท
ยี่นะคะทุกกำลังใจนะคะสำหรับใครเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ เอ่อกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ